ครับผมขณะนี้ก็เวลา 15:45 น.ตะวันพาเลาะก็ มาฮอดบริเวณสถานี สีลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ขึ้นบันไดเลื่อนสูงพอสมควรครับ จะเดินออกไปสู่ประตูด้านนอกทางออกครับผม ครับ ครับเดี๋ยว สู่บรรยากาศ ครับผมในด้านที่มาเมื่อกี้ครับด้านบน ครับ จะออกสู่ด้านนอกครับ นี่ถ้าจะมาขึ้นรถไฟฟ้าก็จะมาด้านนี้ครับผมลงจาก ลิฟต์แล้วก็เดินมาด้านนี้ครับ ครับทีนี้ก็จะเดินหาทางออกสู่ด้านนอก จากสถานี นินจาสถานี MRT ใต้ดินสถานีสีลมครับผม เดินทางออกไปสู่ชั้นบน ของ สถานีสีลมสี่แยกสีลมครับ บริเวณสี่แยกสีลม ครับผม ใช้เวลาประมาณ30 นาทีครับ ครับนี่ก็ หยอดเหรียญลง ประตูออกครับผม นะ ครับที่นี่ก็จะไปขึ้นลิฟต์ก็ได้เดินบันไดเลื่อนก็ได้ครับผม บันไดเลื่อน ครับ ขึ้นสู่ สถานี ด้านบนสี่แยกสีลมครับ ที่นี่ก็จะเข้าในลิฟต์เลยครับอันนี้ ครับ คลิปเล็กๆน้อยๆตะวันพาเลาะ ครับ ครับ บรรยากาศ ขณะนี้เวลา 15:45 น.ครับผม เดี๋ยว อ้าว ครับ ขึ้นลิฟต์สู่ด้านบนแล้ว ถ้าเดินออกด้านนอกก็จะเดินขึ้นสะพานลอย ตรงสี่แยก สีลมเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ ออกจากสถานี ต้องขึ้นลิฟต์ครับ
ไปไหนคะ
ชั้นบนค่ะ
สวนลุม
ค่ะ
สวนลุมกดขึ้นเลย
ครับสู่สถานีสวนลุม ครับ ขณะนี้ก็มาถึงสี่แยกสวนลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม BTS ไอ้ตรงที่มองเห็นไฟฟ้านั่นคือสี่แยกสีลมครับผมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ที่ออกเดินออกมาเมื่อกี้แล้วครับผม เดินออกจากลิฟต์ ใต้ดินครับผม ที่นี่ผมก็จะ เดินออกบันไดไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็จะเดินไปตามฟุตบาท สู่สถานีสู่ โรงพยาบาลจุฬาครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับตะวันพาเลาะนำบรรยากาศ บริเวณ ทางขึ้นสถานีรถไฟฟ้า BTS MRT หรือว่า MRT ใต้ดิน ครับผม จะไปสู่โรงพยาบาลจุฬาครับผม ครับ คลิปนี้เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆครับผม ตะวันพาเลาะขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ครับบริเวณหน้าสวนลุม ครับแล้วผมก็จะไปทำธุระบน ตึก โรงพยาบาลจุฬาอีกต่อไปครับ หลังจากนั้นก็จะกลับสู่ สถานีวงสว่างครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อตะวันพาเลาะ ครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากครับผมกราบสวัสดีครับ